บัวบูชาทำและตัดสินใจอะไรได้รวดเร็วซะจนทัดภูมิตามอารมณ์เธอไม่ทัน แต่เขากลับรู้สึกดีกับเธอมากขึ้นเรื่อยๆจนรู้สึกว่าความเจ็บปวดเรื่องของสิครานที่มีมาตลอด2 ปีเริ่มเจือจาง เมื่อลงมาเดินเล่นในสวนสาธารณะยามเช้าอากาศเย็นสบายไม่ร้อนอบอ้าวเหมือนทุกวัน มีเก้าอี้เหล็กดัดตัวยาวทาสีขาวอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่เธอจึงเดินนำเขาไปก่อนแกะแซนด์วิชรสทูน่าให้ คุณชอบกินรสอะไร ไม่ชอบสักอย่างตอนเช้าผมกินกาแฟขนมปังปิ้งไม่ทาเนย น่าจะหัดกินไว้นะคะมันช่วยได้มากตอนเรารีบๆหรือไม่ก็ตอนเดินทาง หญิงสาวจ่อให้ถึงปากเขากัดไปคำใหญ่แล้วพยักหน้าพอใจ อร่อยถ้าคุณอยากให้ผมกินผมก็จะกินบ่อยๆชายหนุ่มรับมาจากมือเธอแล้วกินอีกหลายคำ บัวบูชาก้มหน้ามองพื้นดิน มันไม่เกี่ยวกับฉันหรอกค่ะ มันขึ้นกับว่าคุณอยากกินหรือเปล่าต่างหาก บางอย่างผมอาจไม่เคยทำบางอย่างผมอาจไม่เคยกินแต่ผมจะพยายามเพื่อคุณ ชายหนุ่มหันมาประสานสายตาเข้ากับเธอ คิ้วเรียวเลิกขึ้นสูงไม่อยากเชื่อในสิ่งที่ได้ยิน เพราะอะไรคะ คุณอย่าลืมสิว่าฉันไม่ใช่คุณสิคราน แม้หัวใจจะเต้นแรงด้วยความดีใจแต่เธอก็เจ็บแปลบๆจนต้องถามคำถามนี้ออกไป ผมรักสิครานและต่อให้ผ่านไปนานแค่ไหนผมก็คิดว่าตัวเองยังรักเขาเหมือนเดิมแต่พอผมได้รู้จักแม่บ้านจอมโกะที่ชื่อข้าวแตน อะไรบางอย่างในตัวเธอทำให้ผมนึกถึงสิคราน ส่วนเชอรี่เธอตื้อจนผมกลัวต้องหนีหัวซุกหัวซุนแต่ก็พบว่าระหว่างเธอกับข้าวแตนมีอะไรบางอย่างให้ค้นหา และยิ่งอยากรู้ตัวและหัวใจของผมก็ยิ่งพันเข้ากับสองคนนี้จนยากจะแยกออก คุณทำให้หัวใจแห้งแล้งของผมมีชีวิตชีวา ชายหนุ่มจับจ้องใบหน้าเธอไม่วางตา บัวบูชายิ้มตอบแต่เป็นยิ้มที่เศร้าสร้อย ฉันไม่อยากเป็นเงาของคุณสิคราน คุณไม่ใช่เงาของใครนะบัวบูชา มันอาจจะเร็วไปหน่อยที่ผมจะบอกว่าชอบคุณอีกไม่นานหรอกมันจะกลายเป็นความรักเหมือนที่ผมเคยรักสิคราน แต่จะให้ผมบอกว่าลืมสิครานไปจากหัวใจผมก็บอกไม่ได้เพราะถ้าบอกก็เท่ากับผมโกหก เธอไม่มีตัวตนบนโลกใบนี้แล้วผมไม่อยากให้เธอไม่มีตัวตนสำหรับผมไปด้วยคุณเข้าใจผมใช่ไหม ชายหนุ่มรวบมือเธอมากุมหญิงสาวยิ้มตอบ ฉันเข้าใจค่ะและดีใจที่คุณรู้สึกดีๆด้วย หมายความว่าคุณ ฉันเองก็ชอบคุณมาตั้งนานละ โธ่แล้วก็ไม่บอกแต่แรก ชายหนุ่มดึงร่างบางให้เข้ามาชิด แต่หญิงสาวขืนตัวไว้เพราะหลายคนที่เดินเล่นอยู่บริเวณนั้นเริ่มหันมามอง เราจะช่วยกันค้นหาความลับว่าเพราะอะไรคุณอรนภาถึงหายตัวไปและคุณสิครานตายเพราะอะไร ผมไม่คิดว่ามันจะมีเงื่อนงำอะไรเกี่ยวกับการตายของสิคราน วันนั้นฝนตกถนนลื่นอุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้ส่วนการหายตัวไปของอรนภามันอาจจะไม่เกี่ยวข้องอะไรกับผมเลยก็ได้ ทัดภูมิไม่ยอมปักใจเชื่อในสิ่งที่เธอสงสัยเพียงแต่ยังติดใจกับคำขู่ของคนร้ายเมื่อวานนี้ คุณลืมเรื่องที่คนร้ายขู่ฉันแล้วเหรอคะ หญิงสาวย้อนถามทำให้เขานิ่งไปอย่างจนมุม จริงสิ คุณยังไม่ตอบฉันเลยว่าโทรศัพท์คุณสิครานอยู่ที่ไหน ตำรวจเขามาเอาคืนให้มันพังยับเยินคุณจะดูว่าใครโทรหาเธอหรือไม่น่ะเหรอดูไม่ได้หรอกโทรศัพท์กระเด็นออกนอกรถแตกจนกระเด็นกระดอนไปหมดผมก็เลยทิ้งไปเหมือนกัน คุณน่ะที่คุณทิ้งทุกอย่างไปหลักฐานทั้งนั้นเลย หญิงสาวถอนหายใจตอนนี้ความหวังอยู่ที่วรกิจว่าจะได้ข้อมูลเรื่องรถมาหรือเปล่า ใครจะไปคิดนะว่าจู่ๆจะมีนักข่าวสาวที่ไหนมาขุดคุ้ยการตายอดีตคนรักของผม ทั้งที่มันผ่านมาตั้ง2 ปีแต่ที่จริงผมก็ยังติดใจคำขู่ของคนร้าย มันจะขู่คุณเรื่องผมไปทำไม ชายหนุ่มกัดริมฝีปากสีหน้าครุ่นคิดแต่คิดจนปวดหัวก็ยังคิดไม่ออกอยู่ดี คุณแอบคบใครหรือให้ความหวังใครไว้หรือเปล่าล่ะคะเขาถึงจ้างคนมาขู่ฆ่าฉันน่ะ หญิงสาวประชดขึ้นทัดภูมิจึงรีบปฏิเสธ ไม่นะคุณผมสาบานได้ ให้มันจริงเถอะคุณอาจจะเจ้าชู้เงียบก็ได้ไม่งั้นในไดอารี่ของ บัวบูชาเกือบหลุดปากเมื่อนึกได้จึงเปลี่ยนเรื่อง พนักงานของคุณพูดกัน เอาที่ไหนมาพูดล่ะถ้าผมเจ้าชู้จริงป่านนี้เชอรี่คงไม่ต้องตามตื้อผมให้เมื่อยหรอก คุณกำลังหึงผมอยู่เหรอ เขาย้อนถามยิ้มยิ้มเล่นเอาใบหน้างามแดงซ่าน บ้าสิฉันจะหึงคุณทำไมยังไม่ได้เป็นอะไรกันสักหน่อย อย่าปากแข็งหน่อยเลยนะผมเห็นคุณตาวับวับเหมือนเสือร้ายหวงเหยื่อเลย ชายหนุ่มแหย่ให้เธอหน้าแดงหนักขึ้นไปอีกแต่ก็ถูกขัดจังหวะด้วยเสียงโทรศัพท์ คุณวรกิจล่ะคะ ฉันรับเอง หญิงสาวแย่งโทรศัพท์มาคุย เป็นยังไงบ้างคะ อย่างที่คุณคาดการเอาไว้เลยครับในสนเขาเอารถมาซ่อมที่ร้านเพื่อน สภาพรถพังยับเยินและตัวสายเบรกขาด เขาไม่ได้ติดใจสงสัยอะไรก็ไม่ได้สืบหาว่ามันขาดเพราะถูกตัดหรือเปล่า วรกิจบอกขึ้นความจริงที่ได้รู้มันก็ทำให้เขารู้สึกร้อนๆหนาวๆขอบคุณค่ะคุณวีงั้นรีบกลับมานะคะฉันคิดแผนอะไรดีๆออกบ้างแล้ว หญิงสาวกดวางสายแล้วหันมาหาทัดภูมิที่จับจ้องเธออย่างรอคำตอบเช่นกัน ว่าไง รถคุณสิครานสายเบรกขาดฉันมั่นใจว่ามันถูกตัด นี่มันอะไรกัน ทัดภูมิตกใจไม่คิดว่าเรื่องราวที่เขาไม่คิดสืบสาวราวเรื่องมาก่อนแท้จริงแล้วกลับมีเงื่อนงำที่น่าหวาดหวั่นสิครานถูกฆาตกรรม แค่คิดว่าเธอต้องตายเพราะเขาหัวใจของเขาก็วูบไหวเจ็บราวถูกอะไรบีบคั้นหนักๆเราต้องล่อให้คนร้ายออกมาค่ะ เธอบอกขณะจับจ้องใบหน้าเขาแต่ชายหนุ่มปฏิเสธ ไม่นะบัวบูชา ผมไม่ยอมให้คุณเสี่ยงแบบนั้นหรอกผมคงทนไม่ได้ถ้าต้องเสียคุณไปเหมือนที่ผมเสียสิคราน ชายหนุ่มรวบตัวเธอมากอดไว้อย่างหวงแหน แล้วคุณจะปล่อยให้ฆาตกรมันลอยนวลเหรอคะ ถ้าฉันตัดสินใจคบคุณตราบที่เรายังไม่รู้ว่าคนร้ายเป็นใครฉันก็ต้องอยู่แบบหวาดผวาไปตลอดชีวิต ฉันไม่ทนขนาดนั้นหรอก เราต้องล่อให้มันออกมาคุณเองก็ต้องร่วมมือ แต่ผมเป็นห่วงคุณ หรือคุณไม่อยากรู้ว่าใครฆ่าคุณสิคราน คุณทนได้เหรอคะที่จะอยู่แบบอึดอัดไปเรื่อยๆฉันว่าวิญญาณคุณสิคราน ก็ต้องการให้เราเรียกความยุติธรรมให้เธอเหมือนกัน ประโยคนี้ของเธอทำให้เขาเกิดอาการนิ่งงัน ได้ผมจะทำตามที่คุณต้องการแต่ผมสัญญาว่าจะไม่ปล่อยให้คุณเป็นอะไร ชายหนุ่มไม่ยอมคลายอ้อมแขนแต่กอดกระชับแน่นขึ้นเธอเองก็สวมกอดเขาเช่นกัน ฉันเชื่อใจคุณค่ะ งั้นเรากลับไปตั้งหลักที่บ้าน วางแผนให้รัดกุมคุณจะได้ไม่เป็นอันตราย เขาแตะไปที่ข้อศอกแล้วเดินออกไปด้วยกัน นับเป็นโชคดีที่อดีตคนขับรถของทัดภูมิยังจำได้ว่ารถของสิครานถูกตัดสายเบรกทำให้ทุกอย่างง่ายเข้าเสียดายที่ทัดภูมิไม่มีโทรศัพท์ของสิครานซึ่งถือเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญอีกอย่างหนึ่ง ถึงจะผ่านมา2 ปีแล้วแต่ก็อาจจะค้นหาข้อมูลอะไรได้บ้าง ต้องมีใครสักคนโทรหาคุณสิครานในระหว่างที่เธอนั่งรอคุณทัดภูมิและจะต้องเป็นเรื่องร้ายแรงที่จะทำให้เธอร้องไห้หนักจนเจ้าของร้านต้องพามาปลอบใจ ก่อนหน้านั้นมีใครมีเรื่องมีราวกับเธอไหมคะ บัวบูชาหันมาถามทัดภูมิชายหนุ่มคิดไม่นานก็ส่ายหน้า คิดว่าไม่มีสิครานเป็นคนง่ายๆมีน้ำใจไม่มีศัตรูที่ไหน แล้วญาติพี่น้องของเธอล่ะคะมีใครป่วยเป็นอะไรในช่วงนั้นหรือเปล่า สิครานเป็นเด็กกำพร้าโตมาในสถานเลี้ยงเด็ก หลังเรียนจบก็มาทำงานที่โรงแรม ชายหนุ่มบอกเล่าประวัติสิครานคร่าวๆให้เธอฟัง งั้นก็แสดงให้เห็นว่าคนที่สำคัญที่สุดสำหรับเธอก็คือคุณ เรื่องที่ทำให้เธอร้องไห้หนักขนาดนั้นจะต้องเกี่ยวกับคุณ บัวบูชาจับจ้องใบหน้าหล่อของเขาก่อนถามด้วยเสียงเนิบช้า มีเรื่องผู้หญิงคนอื่นเข้ามาแทรกแซงความรักของคุณไหม ผมสาบานได้เลยนะบัว ถ้าผมจะคบใครสักคน โดยเฉพาะคิดจริงจังถึงขั้นแต่งงาน ผมไม่เคยคิดที่จะนอกใจ เรื่องนี้ผมเป็นพยานได้ครับคุณเชอรี่ เอ๊ะ ครู่นี้ผมได้ยินพี่ทัศน์เรียกเธอว่าบัว ฉันชื่อบัวบูชาค่ะ ส่วนเชอรี่เป็นชื่อเล่น บัวบูชาบอกยิ้มยิ้มแล้วถามต่อ แล้วคุณวรกิจนะคะ คุณคิดจีบคุณสิครานหรือเปล่า ขอโทษที่ถามตรงๆ คุณกล้าถามผมก็กล้าตอบ คิดครับ คนตอบบอกฉะฉานตามนิสัย ไม่สนใจต่อสีหน้าขุ่นเขียวของพี่ชายที่มองตอบกลับมา อย่างที่ผมบอกคุณว่าผมรักพี่ทัศน์มาก เรามีกันอยู่สองคนพี่น้อง เพราะฉะนั้นการที่ผมจะปล่อยให้เขาจริงจังกับผู้หญิงคนไหนถึงขั้นแต่งงาน ผมก็ต้องมั่นใจว่าเธอคนนั้นรักพี่ชายผมจริง ไม่วอกแวกโลเล แต่ก็โอเคครับสิครานเป็นคนดีมาก เธอไม่เคยคิดนอกใจพี่ทัศน์เลย
แล้วอรนภาล่ะ สำหรับอรนภาผู้หญิงคนนี้ดูไม่ยาก ผมมองออกตั้งแต่แรกว่าเธอไม่ได้จริงจังกับพิทัศน์เลย พอผมเริ่มต้นจีบเธอ เธอก็สนองทันทีเหมือนกัน วรกิจยักไหล่คำพูดตรงๆของเขาทำให้เธอรู้สึกอายแทนอรนภาขึ้นมาบ้าง ไดอารี่ของอรนภาตัดพ้อมากมายถึงชายคนรัก บอกว่าเขาเจ้าชู้คบผู้หญิงทีเดียวหลายคน แต่เท่าที่เธอรู้นิสัยนี้คือวรกิจต่างหาก ย่อมแสดงให้เห็นว่าชายคนรักที่อรนภากล่าวถึงไม่ใช่ทัดภูมิแต่เป็นวรกิจ การหายตัวไปของอรนภาอาจเกี่ยวข้องกับผู้หญิงของวรกิจ คุณวีคะ ตอนที่คุณบอกว่าคุยกับคุณอรนภาเธอจริงจังกับคุณแค่ไหน บอกตามตรงอีกเหมือนกันครับ ผมแค่กะจะพิสูจน์หัวใจเธอแค่นั้นไม่ได้คิดจริงจังอะไรเลย แต่เธอถึงขั้นห่างกับพิทัศน์คิดจะจับผมจริงจัง ผมก็ต้องหนี หนี บัวบูชาคิ้วขมวดเป็นปม ความคิดมากมายหลายอย่างตีกันให้วุ่นไปหมด คุณอยู่เมืองไทยนานแค่ไหนคะ ตอนที่อรนภาตีตัวออกห่างจากพี่ชายคุณ2 เดือน ทำไมเหรอ ช่วงที่อรนภาหายตัวไปเป็นวันที่ละครปิดกล้องพอดี ตอนนั้นคุณอยู่ที่ไหน อีกครั้งกับคำถามของบัวบูชาที่ทำให้เขาคิดว่าเธอน่าจะเป็นมากกว่านักข่าว แต่กระนั้นก็ยอมตอบคำถามแต่โดยดี ผมได้ยินเธอเล่าให้ฟังเหมือนกันว่าละครใกล้จะปิดกล้อง ตอนนั้นผมอยู่อังกฤษ แต่เธอบอกว่าจะบินไปหาผมที่โน่น แต่ก็ไม่เห็นมา ตอนแรกที่ผมไม่ได้ให้ความสนใจกับการหายตัวไปของเธอ ก็คิดว่าเขาต้องไปหาในวีแน่ๆ เพียงแค่ต้องการปิดข่าวถึงได้โทรซักไซเอากับในวี ทัดภูมิแทรกขึ้น สิครานเป็นผู้หญิงของคุณทัศน์ส่วนอรนภาก่อนการหายตัวไปก็กลายเป็นผู้หญิงของคุณวี มันยังไงกันคะ คนร้ายน่าจะเป็นผู้หญิงของใครกันแน่ บัวบูชาเดาะลิ้น นิ้วชี้วางทาบไปบนสันจมูก อันเป็นท่าประจำที่เจ้าตัวมักติดเป็นนิสัย ยามต้องใช้ความคิดหนัก สำหรับผม ไม่มีแน่ ทัดภูมิยืนยัน ส่วนผมเองก็ไม่ได้จริงใจกับใครมาแต่แรก ผู้หญิงทุกคนของผมรู้ดี ถึงจะมีเรื่องหึงหวงก็ไม่ถึงขนาดฆ่ากันตายหรอกนะ แต่ที่น่าแปลกทำไมรถสิครานถึงถูกตัดสายเบรก วรกิจพูดถึงรถทำให้บัวบูชานึกคำถามขึ้นมาได้ จริงสิคะ เรื่องรถสีดำเลขทะเบียนกค4544เป็นรถของคุณทัดภูมิที่ใช้อยู่ แต่มีพยานยืนยันว่าเห็นอรนภาขึ้นรถคันนั้นไป ใครใช้รถในช่วงเวลานั้นคะ ผมยกให้นายวีไปใช้ในระหว่างที่อยู่เมืองไทย ทัดภูมิหันมาจ้องน้องชายบ้าง สายตาบอกความระแวงบางอย่างที่ผ่านจากดวงตาสีดำทำให้ผู้เป็นน้องชายโบกมือ อย่ามองผมอย่างนั้นสิ ผมกลับอังกฤษไปแล้ว พี่ก็รู้ นอกจากนายกับฉัน ฉันไม่เคยให้ใครใช้รถ แล้วนายล่ะ ให้ใครยืมต่อหรือเปล่า ทัดภูมิตั้งข้อสังเกต เป็นนานกว่าที่วรกิจจะนึกอะไรได้ นุชาครับ ผมฝากกุญแจเอาไว้กับนุชาก่อนเดินทางกลับหลายวัน เพราะตอนนั้นพี่ไปสิงคโปร์ นุชาเหรอ ไม่น่าจะเกี่ยวกับเรื่องนี้นะ ทัดภูมิส่ายหน้า บัวบูชาเองก็ไม่เห็นว่านุชาจะอยู่ในข่ายต้องสงสัย นอกจากว่าเขาต้องการตัดคู่แข่งของน้องสาวออกไป แต่ถึงอย่างนั้นเธอก็เห็นว่ามันยังไม่สมเหตุสมผลนัก ที่คนเราจะฆ่ากันด้วยเหตุผลง่ายดายเช่นนี้ หากเขาฆ่าสิคราน เพราะฝ่ายนั้นเป็นคู่แข่งหัวใจของน้องสาว แล้วอรนภาล่ะ ตอนที่หายตัวไป อรนภาเลิกกับทัดภูมิไปแล้ว ผมก็คิดอย่างนั้นนะ ถึงนุชาจะเป็นคนเรียบๆง่ายๆ อ่านยากสักหน่อย แต่คนอย่างเขาฆ่าใครไม่ได้หรอก วรกิจบอกขึ้นอย่างมั่นใจ คราวนี้ทุกคนเริ่มคิดหนัก หนทางสว่างเมื่อครู่กลับมาลิบหรี่อีกครั้ง งั้นก็คงต้องใช้แผนล่อเสือออกจากถ้ำค่ะ บัวบูชายิ้มในหน้า เป็นรอยยิ้มแบบที่ทัดภูมิไม่ชอบใจนัก เพราะมันแฝงไปด้วยความเจ้าเล่ห์ ยังไง ก็ บัวบูชาเอื้อมหน้าไปใกล้สองหนุ่ม บอกถึงแผนการของตัวเอง สายตาหลายคู่จับจ้องสตรีสาวสวยที่เป็นแขกประจำของอินเดอะบีทไม่วางตา เมื่อสาวเจ้าควงแขนทัดภูมิเข้ามาภายในโรงแรมโดยเปิดเผย ซึ่งคนถูกควงเองก็ดูจะเต็มอกเต็มใจไม่น้อยเลย ภาพนั้นทำให้กรกนกในชุดพนักงานในตำแหน่ง ผู้ช่วยเลขาของนุชาหยุดชะงักเท้าที่กำลังเดินตรงมาหา คุณทัศน์ กรกนกมองมือของบัวบูชาที่เกาะแขนเขาไม่ปล่อยด้วยความไม่พอใจ และเพิ่มพูนขึ้นเมื่อทัศภูมิไม่คิดปัดป้อง เป็นยังไงคุณนกทำงานวันแรกตื่นเต้นไหม ชายหนุ่มเอ่ยทักขึ้นแต่แขนยังคงตกอยู่ในวงแขนของบัวบูชาท่าทางเขาสนิทสนมกับนางแบบสาวจนน่าใจหาย นกโทรหาคุณทัศน์ทั้งคืน ผมมีธุระนิดหน่อยต้องขอโทษด้วยแต่คิดว่าคงไม่มีปัญหาอะไรเพราะนุชาก็คงเตรียมผู้ช่วยมาดีแล้วนี่จริงไหม ไม่เหมือนกันหรอกค่ะนกอยากให้คุณทัศน์ช่วยสอนมากกว่า กรกนกหน้างอเป็นเด็กหญิงแสนงอนไม่เปลี่ยนแปลงไปสำหรับเขาจะให้เปลี่ยนมาเป็นรักชอบแบบคนรักเขาก็ทำไม่ได้เหมือนกัน เห็นจะไม่ได้หรอกน้องนก พี่ทัศน์งานยุ่งกว่านุชาอีกให้พี่ช่วยสอนดีกว่าไหมวรกิจอาสาแต่สาวเจ้าทำหน้ายุ่งปฏิเสธทันที ไม่เอาละค่ะคุณวีก็ยังไม่เริ่มทำงานเหมือนกัน นี่อย่าดูถูกกันนะถึงพี่จะยังไม่เริ่มทำงานเป็นชิ้นเป็นอันแต่พี่มีดีกรีจากเมืองนอกมานะจะบอกให้ ชายหนุ่มอวดขึ้นแต่คนฟังส่ายหน้า ไม่รบกวนเวลาคุณวีหรอกค่ะคุณทัศน์ขาพี่นุจะออกไปพบลูกค้าช่วงเช้าก็เลยให้นกนั่งทำงานหน้าห้องคุณทัศน์แทน แต่ไม่ต้องห่วงนะคะงานง่ายๆพวกเอกสารต่างๆพี่นุสอนนกมาบ้างแล้วไปกันเถอะค่ะเช้าๆแบบนี้คุณทัศน์รับเป็นกาแฟกับขนมปังใช่ไหมคะนกสั่งแม่บ้านให้แล้ว หญิงสาวเจ้ยแจ้วตรงเข้าเกาะแขนข้างที่ว่างของทัศภูมิจนวรกิจรู้สึกเข็ญใจพี่ชายมากกว่าจะอิจฉา ขอบใจจ้ะ นุชาอยู่ในห้องทำงานหรือเปล่า นั่นไงคะมาแล้ว หญิงสาวชี้นิ้วไปหาพี่ชายที่เดินออกมาจากล็อบบี้ดูเขาตกใจพอๆกับน้องสาวที่เห็นบัวบูชาถือสิทธิ์เกาะแขนเจ้านายเขาเอาไว้ไม่ยอมปล่อย มีแขกจากทัวร์ญี่ปุ่นจะเข้าพักครับผมไปเตรียมความพร้อมทางด้านนั้นมา รายใหญ่ด้วยราวๆ30 คน นุชารายงานส่งสายตาปรามน้องสาวให้ถอยห่างจากทัดภูมิแต่กรกนกทำเมินมองไม่เห็น ดีสิขอบใจมากนุชาที่ช่วยจัดการอ๋อ ช่วยสั่งคนให้จัดโต๊ะเพิ่มในห้องทำงานของผมด้วยนะ คำสั่งของเขาทำให้กรกนกหัวใจพองโตเช่นเดียวกับผู้เป็นพี่ชายที่รีบรับคำสั่งด้วยความเต็มใจ ที่จริงผมว่าคุณทัศน์ไม่ต้องให้ยายนกไปกวนถึงในห้องก็ได้มั้งครับ นั่งกับผมก็ดีมากแล้วสำหรับพนักงานใหม่ โอ๊ยพี่โนะกล้าขัดคำสั่งคุณทัศน์หรือไง ไม่ใช่โต๊ะของคุณนกหรอกโต๊ะคุณเชอรี่น่ะเธอจะช่วยผมทำงาน คำตอบของทัศภูมิไม่ต่างจากดาบคมๆที่ฟาดมาบนหัวของกรกนกกับนุชาที่มองใบหน้ายิ้มระรื่นของนางแบบสาวอย่างไม่อยากจะเชื่อ อะไรนะครับ นุชาถามย้ำอีกครั้งเพื่อความแน่ใจปกติไม่เคยเห็นทัศภูมิทำแบบนี้กับผู้หญิงคนไหนมาก่อนแม้แต่สิครานคุณได้ยินไม่ผิดหรอกค่ะ ช่วยจัดการตามนั้นด้วยนะคะคุณนุชาเชอรี่ไม่มีอะไรทำคุณทัศน์เขากลัวเชอรี่ออกไปทะเลถลายที่ไหนแหมใจคอจะขังทั้งตัวและหัวใจเอาไว้เลยหรือไงคะที่รัก หญิงสาวจบประโยคด้วยการหยิกแก้มเขาด้วยความหมั่นเคี้ยว ผมไม่อยากห่างคุณไปไหนไกลอ่ะ คำตอบของทัศภูมิทำให้คนฟังคาดไม่ถึง สีหน้าของกรกนกราวกับถูกผีหลอกกลางวันแสกๆในขณะที่นุชายังนิ่งเฉยอยู่วรกิจลอบยิ้ม บทพี่ชายเขาจะเล่นอะไรหวานๆกับเขาบ้างก็ทำได้ดีเหมือนกันถ้าทำได้ตลอดรับรองเลยว่าไม่ถูกผู้หญิงทิ้งชัวร์ ไม่ไปหรอกค่ะเชอรี่จะเกาะติดกุญแจจนแกะไม่ออกเลย บัวบูชาหัวเราะเสียงใสเอนซบต้นแขนเขาเข้าไปด้วยกันในห้องทำงาน พี่โนะนี่มันอะไรกัน กรกนกทำหน้าเหมือนจะร้องไห้ไม่อยากเชื่อกับภาพที่เห็น คุณทัศน์จะรับคุณเชอรี่เข้ามาทำงานที่นี่งั้นเหรอคุณวรกิจ นุชาไม่ตอบคำถามของน้องสาวแต่หันมาหาวรกิจ เรื่องนี้ทัศภูมิไม่ได้บอกเขามาก่อน ครับ แต่ไม่มีตำแหน่งว่างแล้วนะครับคุณทัศน์เพิ่งอนุมัติตำแหน่งผู้ช่วยเลขาให้กรกนก เลขาหนุ่มแย้งขึ้นวรกิจหัวเราะเบาๆแล้วยักไหล่ ตำแหน่งใหม่นะครับหวานใจผู้บริหารวรกิจบอกแล้วเดินออกไปล็อบบี้ปล่อยให้สองพี่น้องคุยกันเองกรกนกกระทืบเท้าลงกับพื้นหินอ่อนดวงตาวาววับด้วยความโกรธ พี่นุ ใจเย็นๆนะทนมาได้ตั้งนานแล้วไม่ใช่เหรอ มันไม่เหมือนกันพี่นุไม่เห็นเหรอว่าคุณทันเอาใจใส่มันขนาดไหนเขาไม่เคยให้ใครไปยุ่มย่ามในห้องทำงานแต่กับนางนั่น มือเรียวกำแน่นสูดลมหายใจเข้าปอดลึกจนสุดอย่างพยายามควบคุมอารมณ์คุกรุ่นที่โบกสะบัดไปมา ไม่อย่างนั้นเธอคงอาละวาดไปแล้ว อย่าแสดงออกอะไรให้มันมากนักมันจะทำให้เราดูไร้ค่า พี่นุก็บอกอย่างนี้ทุกทีแล้ววิธีการของพี่มันเคยได้ผลไหม พี่ดูนางเชอรี่สิ มีตรงไหนที่บอกว่ามันเป็นผู้หญิงที่ดี มันกะจะเอาทั้งพี่ทั้งน้องแต่คุณทันก็ยังหลงมันจนได้ เขาไม่จริงจังกับมันหรอกนะ จริงใจไม่จริงใจพี่ก็ดูอาการคุณทัศน์ก่อนเถอะมันโดนเสน่ห์ยาแฝด นกไม่ใจเย็นรอคอยให้เขามาเห็นความดีอีกแล้วถ้าพี่หนูไม่ช่วยนกจะใช้วิธีของนก พี่จะช่วยเต็มที่ ถ้าแบบที่พี่หนูทำอยู่ตอนนี้อย่ามาอ้างหน่อยเลยว่าทำเต็มที่แล้วนกขอบอกว่ามันยังไม่พอนกจะไม่รอให้นางเชอรี่มันเอาตัวคุณทัศน์ไปอีกแล้วพี่หนูก็รู้ กรกนกสะอื้นเธอรักทัศภูมิมากเหลือเกินรักมาตั้งแต่หัวใจของเธอเริ่มเรียนรู้ความรู้สึกรักว่ามันเป็นอย่างไรแต่ไม่ว่าจะทำอย่างไรหัวใจของเขาก็ไม่เคยเปิดรับให้เธอแทรกเข้าไป เธอพยายามอยู่เฉยเพื่อให้เขาเห็นค่าตามที่พี่ชายบอกแต่ยิ่งเฉยเขาก็ยิ่งถอยห่าง ทัดภูมิชอบผู้หญิงเรียบๆเหมือนสิครานเธอก็พยายามทำตัวให้เหมือนมันแต่เขากลับคว้าดารามั่วผู้ชายอย่างอรนภามาดามใจ และเมื่อเธอพยายามทำตัวเปรี้ยวจี๊ดหัดแต่งหน้าแต่งตา เขากลับมองเธอด้วยสายตาแปลกๆและออกปากเตือนว่าเธอยังเด็ก สุดท้ายเขาก็คว้านางแบบหิวเงินอย่างเชอรี่มาข้างกายแล้วก็เห็นเธอเป็นแค่เด็กกระโปโลอยู่เหมือนเดิมทั้งที่เธอพยายามทำทุกอย่างที่เห็นว่าเขาชอบแล้ว
อย่าร้องไห้ไปล้างหน้าล้างตาซะแล้วกลับมาทำงานเชื่อพี่เถอะ คุณทัศน์ไม่จริงใจกับผู้หญิงหิวเงินอย่างนั้นหรอก อีกหน่อยเขาก็เปลี่ยนใจไปหาวรกิจ ชายหนุ่มปลอบใจแต่คราวนี้ไม่ได้ผลเพราะกรกนกยังคงสะอื้นไม่หยุดจนเขาต้องดึงตัวไปอีกมุมหนึ่งเพื่อกันสายตาอยากรู้อยากเห็นของพนักงานคนอื่น แล้วเขาก็หาคนใหม่อยู่ดี ไม่นกคราวนี้พี่สัญญา คุณทัศน์จะไม่หาใครมาแทนที่เยนางแบบนี้อีกนอกจากนก เขาเช็ดน้ำตาให้น้องสาวคนเดียวด้วยกริยาอ่อนโยน กรกนกมีท่าทีสงบลงเขาจึงล้วงเข้าไปในกระเป๋าของน้องสาวค้นหาขวดสีชาหยิบยาออกมาเม็ดหนึ่งแล้วกำชับ กินยาก่อนนะ ก็ได้ค่ะแต่พี่นิวต้องสัญญาว่าคราวนี้จะช่วยนกให้ได้ หญิงสาวรับยามาหย่อนเข้าปากแล้วกลืนโดยไม่คิดจะดื่มน้ำตาม จ้ะ แต่นกต้องสัญญากับพี่เหมือนกันว่าจะต้องใจเย็นๆไม่อาละวาดคุณทัศน์ไม่ชอบรู้ไหม วันนี้พี่ต้องออกไปพบลูกค้าแต่พี่จะรีบกลับมา ค่ะ กรกนกรับคำสูดลมหายใจเข้าปอดแล้วเดินตามพี่ชายกลับเข้าไปทำงาน ประตูห้องทำงานของทัศภูมิยังคงปิดสนิท นุชาถอนหายใจแล้วโทรแจ้งให้คนจัดโต๊ะทำงานเพิ่มให้ทัศภูมิ เขาเคาะประตูห้องขัดจังหวะการป้อนกาแฟของบัวบูชา ร่างบางนั่งอยู่บนตักทัศภูมิและไม่คิดจะถอยห่างเมื่อเขากับกรกนกเข้ามา กรกนกต้องข่มใจตัวเองอย่างหนักกับภาพที่เห็น โดยเฉพาะเมื่อสายตาของเชอรี่ที่มองตอบกลับมา มีทั้งร่องรอยเย้อหยันและสมเพชในคราวเดียว มือของนุชาเอื้อมมาบีบมือของน้องสาวไว้ ไม่พูดแต่จังหวะที่บีบดูออกคำสั่งและเตือนอยู่ในที ผมให้คนเอาโต๊ะมาเพิ่มครับ นุชาบอกขึ้น ทัดภูมิขยับเสื้อให้เข้าที่ ขอบคุณมากนุชา แต่เชอรี่ว่าไม่เห็นจะต้องลำบากเลย ว่าไหมคะคุณนุ เชอรี่นั่งเก้าอี้ตัวเดียวกับคุณทัศน์ก็ได้ สะดวกดีออกค่ะ คนพูดจงใจโน้มศีรษะของเขาเข้ามา ทำท่าจะจูบแต่นุชากระแอมขัดขึ้น ไม่เหมาะหรอกครับ คุณทัศน์คงทำงานลำบากแย่ ผมก็คิดอย่างนั้นแหละ สมาธิเสียหมด ทัดภูมิหัวเราะ ดูเหมือนรอยยิ้มและเสียงหัวเราะที่หายากยิ่งของเขาจะมีมากขึ้นตามไปด้วย เสียงเคาะประตูดังขึ้นอีกครั้ง พนักงานชายร่างใหญ่สองคนยกเก้าอี้กับโต๊ะทำงานเข้ามาเพิ่มในห้อง มีนวลจันทร์ตามเข้ามาด้วย ไม่เห็นต้องมาเองเลยคุณนวลจันทร์ ให้พนักงานเขาจัดให้ก็ได้ ทัดภูมิร้องทักเมื่อเห็นหัวหน้าแม่บ้านตามเข้ามาด้วย บัวบูชาเองก็ขยับออกจากตัวเขามายืนข้างๆ ดิฉันมีเรื่องจะรายงานท่านด้วยค่ะ นวลจันทร์รายงานด้วยสีหน้าไม่สู้ดี เขาจึงบอกให้ทุกคนออกไป ยกเว้นนวลจันทร์กับบัวบูชา นวลจันทร์เหลือบมองบัวบูชา ทัดภูมิจึงขัดขึ้น พูดมาเลย คุณเชอรี่เป็นคนรักของผม ไม่มีอะไรที่ต้องปิดเธอ เรื่องพนักงานที่ชื่อเขาแต่นค่ะ ขาดงานโดยไม่มีใบลามาหลายวันแล้ว ดิฉันเตรียมเอกสารให้คุณทัศเซ็นมาด้วยค่ะ นวลจันทร์วางแฟ้มลงตรงหน้า เขาเหลือบตามองบูชา เธอเองก็ยิ้มเจื่อน เพราะมีเรื่องยุ่งถึงได้ลืมเรื่องงานของเขาแต่นไปซะสนิท ผมให้เธอไปช่วยงานที่บ้านเองแหละ ขอโทษด้วยที่ลืมแจ้ง เขาบอกขึ้นยังความแปลกใจให้กับหัวหน้าแม่บ้าน จนต้องมองซ้ำอย่างไม่เชื่อหู งั้นหรือคะ วันไหนที่เขาไม่มาแสดงว่าเขาทำงานให้ผมอยู่ก็แล้วกัน ผมให้เขามาช่วยดูแลคุณเชอรี่อีกตำแหน่งหนึ่ง ทัดภูมิแอบลอบยิ้มเมื่อเห็นสีหน้าของหัวหน้าแม่บ้าน งั้นดิฉันต้องขอโทษด้วยค่ะ นวลจันทร์ดึงแฟ้มที่มีเอกสารเลิกจ้างเข้าแต่นอยู่กลับคืนมา ออกจะงงงันอยู่ไม่น้อยที่ทัดภูมิเรียกใช้พนักงานในโรงแรมให้ไปช่วยงานบ้าน เป็นความผิดของเชอรี่เองแหละค่ะ ที่ยืมตัวเข้าแต่นโดยไม่บอกให้รู้ เชอรี่รู้สึกถูกชะตาเด็กคนนี้มากๆ คุณทัศน์ก็เลยตามใจยกให้ ไม่เป็นไรค่ะคุณเชอรี่ อย่างนั้นดิฉันขอตัวไปทำงานนะคะ นวลจันทร์ยิ้มให้แล้วออกไปจากห้อง หญิงสาวยักไหล่ทำท่าจะหมุนตัวกลับไปนั่งบนโต๊ะทำงานใหม่ หากมือหนาคว้าไว้ ไม่ยอมปล่อย แถมยังดึงเธอกลับไปนั่งตักเขาเหมือนเดิมอีกต่างหาก มานั่งที่เดิมดีกว่า อยู่ใกล้ๆเวลาผมทำงาน เผื่อฆาตกรมันมาจะได้ไม่ฉุกละหุกไง เขากระซิบใกล้หู ไม่พูดเปล่า แต่ปลายจมูกคมๆ ตวัดเอาพวงแก้มไปหนึ่งที เดี๋ยวนี้ชักเจ้าเล่ห์มากไปหน่อยแล้วนะคะ โรคเจ้าชู้มันติดกันมาได้หรือไง คุณวรกิจมาแป๊บเดียว มันถึงได้ทำท่าจะแทรกซึมเข้ากระแสเลือดคุณ นิ้วเรียวจิ้มไปบนหน้าอกซ้ายของเขาแรงๆไปทีนึง แต่คนมือไวก็คว้ามาจูบหนักๆไปบนนิ้วเรียวของเธอเข้าอีกจนได้ ก็คิดจะมีแฟนเจ้าเล่ห์แสนกลก็ต้องตามให้ทันหน่อย ใครเจ้าเล่ห์กันคะ ก็แค่ปลอมมาหาข่าวนิดๆหน่อยๆ คุณต่างหากล่ะที่เจ้าเล่ห์ทำทีเป็นเงียบๆหงิมๆ แต่ตัวจริงไม่รู้เป็นยังไง พอถึงบทออกลายถึงได้แนบเนียนขนาดนี้ เธอบีบจมูกเขาด้วยความมันเคี้ยว ได้ยินแค่เสียงหัวเราะของเขาออกมาเบาๆ เพิ่งเป็นน่ะมันจะกำเริบกับคนพิเศษเท่านั้น รีบเคลียร์งานเถอะค่ะ เรายังมีละครอีกหลายบทให้เล่นต่อ หญิงสาวผละออกจากตัวเขา เพราะขืนให้นั่งอยู่อย่างนั้น เขาเองนั่นแหละจะไม่มีสมาธิในการทำงาน ตอนนี้เธอกับเขาต้องเล่นบทคู่รักสวีทหวานให้คนในโรงแรมได้เห็น นอกจากกรกนกแล้วอาจมีใครสักคนที่ตกหลุมรักเขา ชนิดถอนตัวไม่ขึ้น จนต้องหาทางกำจัดคนรักของเขา โอเคครับ ผมเองก็ไม่มีสมาธิเหมือนกัน มันมีอะไรขาวๆมาล่อตา